สวัสดียามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะครับเนาะก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับนานาสุขุสุขคนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเนาะครับเนาะ เช้ามื้อนี้โจอีสานบ้านนากับสิพามายามกุ้งครับเนี่ย พี่น้อง ใส่ไว้นี่เนาะหมาย ถามมาลุ้นนำกันครับผม สิพามา ยามกุ้งยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสีหมานบ่ครับเช้ามื้อนี้ครับ นี่ไม้ครับผม ตอนนี้ก็ ตีห้า ใกล้จะหกโมงนะครับเนาะ ฝนก็บ่ตกอีกแล้วครับนั่นน่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวทะลุนำกันเลยครับผม ว่าสิมานบ่เนาะเช้ามื้อนี้ครับ เอาหน้าครับมา <coughs> ลังแรกครับ มาลุ่นมาเบิ่งมาหยามนำกันครับผม สิคือบ่ โอ้ก็ถือว่าเข่าหลายอยู่ครับนั่นนะครับ เอา มันๆครับผม ถือว่าเข่าหลายนะครับเนาะ นี่ครับเห็นบ่ <laughs> มันบ่ทันได้แจ้งเนาะครับ มาเช้า นี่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 ครับนั่นน่ะ นี่ครับผม นี่ โอ้เข่าหลายอยู่ครับผมลังแรกไป จะไปรุ่นลังต่อไปนำกันครับผม กุ้งมันกะ บ่ค่อยอยู่เลิกปานใดเนาะครับเนาะ กะสิอยู่แถวป่าหญ้าน้ำตื้นๆนี่แหละครับผม ผมก็บ่ได้ใส่ให้มุงมันจมเนาะ น้ำมันขึ้นครับ เบื้องหลังที่สองนำกันครับผม โอ้ หลังนี้ก็พอมีอยู่ครับผมเนี่ย พอได้พอได้พอได้ โอเคอยู่ครับผมหลังนี้ก็เขาหลายอยู่ นี่เต้นดงเดงดงเดงครับนานาครับ ไป เดี๋ยวถ้าไปลุ้นน้ำกันอีกครับผมใส่ไว้สิบหลังครับผมเนาะมีอยู่สิบหลังครับ หลังนี้มัน จมลงไปครับนั่นน่ะผมค้างไว้เทิงหญ้าเนาะ จมครับ ติดหลังมุงเลย คือบ่ โอ้ บ่ปันใดครับผมเอา ก็พอมีตัวเขาอยู่เนาะ มันจมหลังมุงครับโพดหัวหารมันติดหลังมุง กุ้งมันบ่ นั่นเนาะครับ มันบ่ค่อยเข่าเนาะมันมากินเทิงหลังมุงเนาะ ถือว่าพอมีครับผม เอา โอ้พอมีอยู่ครับนั่นนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ก็ น้ำขึ้นหลายเนาะครับเนาะ มันจะยากเนี่ยครับ เบื้องหลังนี่กันครับพี่น้อง อ่า โอ้ พ่อมีโตเขาอยู่ครับผม เขาอยู่แต่บ่หลายเนาะ ลุ้นกันต่อครับ โอ้หลังนี้ครับพอมีโตอยู่ครับผม นี่ครับ ใส่ไก่กันครับพูด อืม หลังนี้บ่ค่อยเข้าครับนั่นน่ะ แล้วเบื้องหลังนี้ต่อครับ หลังนี้พอมีครับผม นี่ครับ พี่น้องครับเบื้องหลังนี่ครับผม มันจะคือบ่ ฮึบ สดสาดบ่เนี่ยโอ้ พอมีครับ มีครับผมเนี่ย เดี๋ยวพาไป เบิ่งอยู่บ้านต่อเนาะครับเนาะมาสิได้จักขีดเนาะสำหรับเสาร์มื้อนี้ครับผม อ่า อันนี้ก็พอมีครับแต่ แต่เขาบ่หลายครับก็ถือว่า เข้าเจ้ากับมาใส่คือกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปรุ่นอยู่บ้านครับผมจะได้หน่อยได้หลายส่ำใด อ่ะหลังสุดท้ายครับผมนี่ อ่ะ โอเคครับ นี่ครับนะครับ ผลงานดักกุ้งฝอยเสาร์มื้อนี้เนาะครับเนาะก็ถือว่าโอเคครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนาในเด้อครับนานาสุขุสุขคนเนาะครับที่เข้ามา รับชมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าโจอีสานบ้านนาสิพาไปเฮ็ดหยังก็ ฝากติดตามนำด้วยนะครับผม นี่ครับผมเช้ามื้อนี้ก็ นี่ครับกุ้งงามๆครับผม เนาะ ได้อยู่ประมาณ สี่ห้าขีดนี่แหละครับเนาะ ไป เอาคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ เอาหน้าๆครับนี่ครับผมเนาะสำหรับผลงานเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่เดี๋ยวโจอีสานบ้านนาสิพามาที่ ให้เบิ่งเนาะครับนี่ เบิ่งแต่ละหลังครับนานาครับก็พอได้ก้อยอยู่ครับผมนี่ ก็ถือว่าเข่าหลายเนาะครับเนาะก็พอได้อยู่ครับผมเอามันๆครับพี่น้องเนาะโจอีสานบ้านนาสิพามาเทเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ เอานานาครับ เดี๋ยวสิพามาเทเลยเนาะครับเนาะเช้ามื้อนี้ครับผม ก็ ถือว่าโอเคครับ หอยขมพร้อมครับนั่นแหละ ครับตัวงามๆครับ ก็ หลังเขาแน่บ่เขาแน่เนาะครับ ปะปนกันไปครับนั่นนะครับ นี่ครับผม ผลงานก็สิบหลังครับน่าครับ โอ้หลังนี้ก็หลังนี้ก็ถือว่าเข้าลายเนาะครับนั่นแหละนี่ เข้าลายกับหลังนี้เนาะ งามขนาดครับนี่